ชมพูผืนนี้คลาสสิกมากๆค่ะคุณผู้ชมมีการคุมโทนเป๊ะ ตั้งแต่หัวจรดเชิงค่ะเป็นซิ่นหมักโคลนทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยลายดอกบัวค่ะเป็นลายไทยๆนะคะลักษณะของผ้าทอนะคะเป็นชมพูละมุนละมุนคาดริ้วที่บริเวณหัวและท้ายซิ่นเป็นสีเทาเขียวค่ะมาดูนะคะบริเวณหัวซิ่นเราเลือกใช้สีชมพูที่มีการทอผสมกับสีเทาเขียวซึ่งตรงกันกับตัวซิ่นแล้วก็มีการเก็บงานที่หัวซิ่นลายโบราณแบบนี้ด้วยนะคะลักษณะของลายที่ยกนะคะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆค่ะยืนด้วยชมพูอ่อนๆนะคะผ้าออกมาสวยคลาสสิกมองสบายตาค่ะ ลายริ้วเท่าๆกันแบบนี้เลยแล้วก็จบด้วยที่เชิงผ้านะคะเงาวาวสวยงามผ้าหมักโคลนทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยเป็นผ้าที่นุ่งแล้วเย็นสวยสบายใจเงาวาวคล้ายไหมแต่ดูแลง่ายแบบฝ้ายทั่วๆไปค่ะคุณผู้ชมเย็บบ่วงหรือเย็บติดกันไว้แล้วเป็นวงกลมนะคะนี่คือภาพรวมของซิ่นหมักโคลนผืนนี้ค่ะการันตีว่าท่านใดได้ไปแล้วคุณไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะมาดูรอยเย็บบ่วงกันค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะแม้จะอยู่ด้านในนะคะเรายังเย็บริ้วต่างๆให้ติดกันนะคะแบบนี้เลยค่ะเราใส่ใจนะคะ ภายในนะคะบริเวณชายผ้ามีการโพ้งเก็บงานเรียบร้อยแล้วก็มีการบุผ้ากาวด้วยนะคะคุณสามารถแกะแล้วตัดสำเร็จรูปตามแบบที่คุณชอบได้อีกด้วยค่ะ ผืนนี้นะคะ เนื่องจากเป็นผ้าทอมือจะสวยแล้วก็โทนเนื้อผ้าดีสีไม่ตกราคา 2,200 บาทขนาด 180 เซนติเมตร คูณ 110 เซนติเมตรนะคะสูง 110 กว้าง 2 หลานั่นเองนะคะสนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้เลยค่ะแม่ค้าพูดง่ายใจดีแล้วก็ยินดีตอบคุณทุกคำถามค่ะ